สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เรามาดูดวงกันนะคะว่าดวงทั่วไปของคุณในเดือนตุลาคมนี้ไพ่อยากจะให้แนวทางอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก็เดือนนี้นะคะ ราศีกรกฎขออนุญาตทำนายให้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักเหมือนเดิม พอรู้สึกว่าทดลองทำดวงทั่วไปแล้วตัดความรักออกมันไม่ work อะนะคะ ยอดวิวทุกอย่างคือ drop คือร่วงคือตกไปหมดเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ก็เลยขออนุญาตกลับมาสู่สภาวะปกติตามเดิมที่เคยทำนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อ้อก็จะมีดวงความรักแยกให้อีกต่างหากนะคะเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันเนาะ แล้วก็อาจจะทดลองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเพราะว่าอ้อพยายามเหมือนทุกคนแหละเหมือนคนที่คลำทางเหมือนคนที่ลองผิดลองถูกจนกว่าจะเจอสิ่งที่มันใช่กับตัวเองนะคะ บางครั้งมีการปรับผังใหม่ มีการ ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาถ้ามันไม่ work เราก็เปลี่ยนวิธีการอะไรอย่างนี้นะคะ เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมานะคะ เรามาดูกันค่ะนะคะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Page of Cups ขึ้นมา ดีนะเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะไพ่สี่เหรียญนะคะ Four of Pentacles นะคะ พระราชาถือดาบนะคะ <coughs> แล้วก็เป็นไพ่สองดาบขึ้นมานะคะ มีอะไรอีกนะคะ The Devil นะคะไพ่ The Devil ไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ เป็น Strength นะคะ พลังงานของสองเหรียญ ราชินีถือดาบ คุณเอาจริงแล้วนะ ราศีกรกฎนะคะ เอาจริงแล้วนะคะไพ่หนึ่งดาบ คุณเคยตกอยู่ในภวังค์สถานการณ์บางอย่าง เป็นในเรื่องของกิเลสความมัวเมาการตัดสินใจผิดพลาด หรือเชื่อคำยุแหย่ของใครบางคนมากจนเกินไปทำให้คุณไขว้เขวนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณก็ตกต่ำลงไปเลยใช่ไหมชาวราศีกรกฎ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Devil กับ 2 ดาบขึ้นมา ในอดีตที่ผ่านมา มีคนที่อยู่รอบกายคุณรอบตัวคุณนะคะ คอยยุแหย่ให้คุณตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาด แล้วคุณก็เชื่อคนพวกนั้นไปหมดทำให้ชีวิตของคุณพังไม่เป็นท่าเลย พลังงานของ The Devil นะคะ หมายถึงคนโลภ คนฉ้อโกง คนที่ชอบโกหกนะคะสองดาบก็ไม่ต่างกันนะคะ เป็นพลังงานของ ในเชิงของคนที่โลเลไว้ใจอะไรไม่ได้ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่ามันเป็นห้วงเวลาที่ เหมือนคุณได้หลุดพ้นแล้วอะค่ะ หลุดพ้นจากวงโคจรที่ไม่ดี คนชั่วคนเลวทั้งหลายที่เข้ามาพยายามที่จะยุแหย่กลั่นแกล้งทำให้คุณเกิดการตัดสินใจผิดพลาดเหมือนคุณหูตาสว่างแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะการทำอะไรใหม่ๆของชาวราศีกรกฎซึ่งมันไปในทิศทางที่ดีมาก คุณอาจจะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองนะคะไพ่เด็กถือถ้วย Page of Cup ขึ้นมา เป็นพลังงานของคนที่มีความฝันในตัวเอง เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ เหมือนคนที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตั้ง กฎเงื่อนไขนะคะกฎข้อบังคับกับตัวเองขึ้นมาแล้วมันเป็นลักษณะของการมาถูกทางแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของคุณนะคะหลายท่านในสถานการณ์ที่ผ่านมาชีวิตของคุณเคยวนลูปกลับสู่เรื่องเดิมเรื่องราวเดิมๆอะไรเดิมๆหรือมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินภายในครอบครัวนะคะตกที่นั่งลำบากกันพอสมควรแต่สำหรับเดือนนี้คุณดูจริงจังมากหัวใจของคุณนี่แหละดูแข็งแกร่งดูจริงจังดูจะไม่เชื่อคำพูดของใครอีกต่อไปคุณจะหนักแน่นจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเท่านั้นแล้วมันก็ทำให้ชีวิตของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเรามาดูในด้านของดวง การขอดูเอาเป็นในเรื่องของการงานก่อนละกันนะคะในส่วนของการงานหลายท่านถูกหลอกนะคะถูกหลอกบอกว่าจะชวนไปทำงานอันนั้นอันนี้แต่ที่ไหนได้งานที่ให้ทำเป็นงานที่ผิดกฎหมายก็ได้เสียรู้เขากว่าจะเอาตัวเองออกมาจากวังวนตรงนั้นได้นะคะคุณแทบบ้านะคะเป็นงานที่เสี่ยงเป็นงานที่ผิดกฎหมายก็ได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งคุณทำอาชีพที่ ถูกกฎหมายนี่แหละค่ะสุจริตนี่แหละเพียงแต่ว่า มีปัญหาภายในองค์กรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความชอบธรรมในเรื่องของการถูกกลั่นแกล้งการถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณจะต้องได้หลุดพ้นออกจากการทำงานตรงนั้นนะคะพลังงานของเด็กถือถ้วยขึ้นมาในความเป็นเด็กถือถ้วยนะคะเป็นในแง่ของความรู้สึกการอยากให้ตัวเองได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่โอกาสใหม่นะคะสังคมใหม่ๆด้วยซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะเล็กๆขนาดเล็กนะคะแต่ว่าอยู่กันแบบอบอุ่นเป็นพลังงานของการทำงานคล้ายๆประสบการณ์เก่าๆอยู่ 50% อีก 50% คือเรียนรู้อะไรใหม่หมดเลยแต่มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกพอเพียงรู้สึกพึงพอใจมากๆว่าสงบเล็กๆแต่สงบปลอดภัยนะคะและคุณก็กำลังมุ่งมั่นนะคะที่จะทำมาหากินที่จะสร้างอาชีพใหม่ให้กับตัวเองเหมือนกันเหมือนเป็นลักษณะของการหันหลังให้กับความผิดพลาดหันหลังให้กับเรื่องราวในอดีตทั้งหลายนะคะในเรื่องของการงานของคุณในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณสามารถบังคับใจตัวเองทำงานได้เป็นไพ่สเต็งขึ้นมาคือคนที่สามารถควบคุม control ความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะแต่ก่อนน่ะมันพอคุณอยากตั้งใจทำงานปุ๊บมันจะมีอะไรมาดึงจิตดึงใจคุณเช่นออกไปเที่ยวสิออกไปกินข้าวสิเหมือนทำให้คุณเกิดการไขว้เขวเพราะคุณไม่มีสมาธิที่จะนิ่งมากพอในการทำงานแต่สำหรับเดือนนี้คุณหนักแน่นขั้นสุดเลยนะคะไม่มีอะไรมาล้มล้างความตั้งใจในการทำงานของคุณได้เป็นเดือนแห่งความจริงจังตั้งใจในการทำงานขั้นสุดเลยใครที่คุณหางานอยู่คุณได้แน่นอนนะคะบรรลุเป้าหมายมีชัยชนะเหนือศัตรูทุกคนที่เป็นแคนดิเดตในส่วนของการทำงานนะคะสายงานที่โดดเด่นในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเป็นลักษณะของการออกแบบนะคะวิชาการสายอาชีพอะไรต่างๆเกี่ยวกับ ในเรื่องของหุ้นการเงินตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะก็ค่อนข้างจะดีมากนะคะพลังงานสิ่งที่อ้อเห็น คือมันเป็นพลังงานของความอยู่นิ่งนะคะการควบคุม control ได้การจัดระเบียบแบบแผนให้กับตัวเองนะคะ คุณอยากจะทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณเคยทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าควบคุม control ไม่ได้ไพ่2เหรียญขึ้นมานะคะคือเป็นลักษณะของการตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นให้เหลือเพียงแค่2อย่างนะคะแล้วในตอนนี้คุณก็รู้สึกดีมากกับการที่หาจุดลงตัวให้กับตัวเองได้ในเรื่องของงานนะคะเดี๋ยวอ้อดูเพิ่มเติมในเรื่องของการงานให้กับคุณอีกนะคะคุณจะมีความสุขมากนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอมิตรไมตรีที่ดีจากเพื่อนร่วมงานเจอสังคมใหม่ๆเจอคนที่ไว้วางใจได้ไม่โดนบูลลี่ไม่ถูกกลั่นแกล้งไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะการมีชื่อเสียงคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเกิดขึ้นนะคะมันเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจทำงานและเหมือนฟ้าเปิดให้กับคุณทำให้คนได้เห็นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ในเรื่องของความร่ำรวยเงินทองไหลมาเทนะมานะคะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะคะ งานตรงนี้น่าจะเป็นงานที่สามารถสร้างหลักความมั่นคงให้กับคนได้เลยทีเดียวนะคะมันจะเป็นการหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ฝาเปิดสำหรับคุณแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎอ้อมมองว่าคุณผ่าน จุดที่บัดซบที่สุดในชีวิตของคุณนะคะมันง่ายขึ้นมากตอนนี้นะคะมันสงบแล้วนะคะพ้นทุกโศกแล้วแล้วก็ได้ทำงานที่เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมถูกต้องตามกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะอะไรที่คุณเฝ้ารอคอยมาทางชีวิตของคุณในเรื่องของการงานคุณก็ได้ทำตามความรู้สึกของคุณแล้วไม่มีใครมาบังคับให้คุณทำอะไรที่มันผิดพลาดไม่มีสถานการณ์คับขันไม่มีใครมาคอยยุแหย่คุณอีกต่อไปนะคะสิ่งที่เห็นขึ้นมาเป็นช่วงเวลาแห่งความ คุ้มค่าแห่งช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวราศีกรกฎนะคะก็เป็นลักษณะในเรื่องของพรสวรรค์หลายท่านมีพรสวรรค์ของตัวเองก็จะได้เอาพรสวรรค์ตรงเนี้ยมาสร้างเป็นโอกาสสร้างเป็นการงานนะคะคุณเป็นคนเก่งมากนะคะจากแต่ก่อนอ่ะคุณอยู่ผิดที่ผิดทางผิดสังคมคุณก็เลยเกิดความอึดอัดนะคะกระวนกระวายแต่ตอนนี้นะคะคุณได้เจอทางที่ใช่ของคุณบางคนนะคะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ไหมนะคะครูบาอาจารย์ของคุณหมายถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นท่านก็มองคุณลงมานะคะด้วยความสงสารด้วยความเห็นอกเห็นใจก็พยายามชี้นำแนวทางให้กับชาวราศีกรกฎนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการงานจะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการงานให้กับคุณนะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเจอคู่บุญหรือว่า เป็น partner ในเรื่องของการทำงานที่จะค่อนข้างดวงสมพงษ์กับคุณนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ใจดีกับคุณไม่เหมือนแต่ก่อนที่ทำอะไรก็จะมีคนคอยใส่ร้ายคอยยุแยงตะแคงรั่วหรือว่าคอยบูลลี่คุณทำให้คุณน่ะท้อแท้ในการทำงานหรือกลายเป็นคนที่หมดไฟไปเลยตอนนี้ไฟในใจของคุณกำลังลุกแต่เป็นไฟในทางที่ดีนะมันไม่ใช่ไฟนรกที่เผาใจนะคะเป็นไฟในการทำงานนะคะคุณดูมีแรงบันดาลใจในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับตัวเองนะคะชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูในด้านของการเงินกันค่ะนะคะการเงินนะคะ เป็นอย่างไรสุดมากพวกคุณเนี่ยที่ผ่านมาหนี้สินพลุงพลังนะคะไพ่ The Devil บางคนโดนหลอกโดนฉ้อโกงนะคะเสียรู้เขาเสียรู้เพราะคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ตัวพยายามสนับสนุนว่าให้ทำแบบนั้นแบบนี้ให้ตัดสินใจแบบนี้แต่ท้ายที่สุดผิดพลาดอยู่ล่ำไปนะคะคุณมีปัญหาการเงินที่มันยืดเยื้อมานานมากนะคะถึงจะมีใช้ก็แค่พอดีเดือนชนเดือนพอดีแต่สำหรับเดือนนี้จะได้รับการแก้ไขปัญหาทางการเงินที่เป็นวิธีการที่ยั่งยืนสำหรับคุณเพราะตัวคุณเนี่ยอันนี้มันจะเชื่อมโยงมาจากในเรื่องของการทำงานนะคะว่าพอคุณหาจุดลงตัวในเรื่องของการทำงานของคุณได้คุณก็จะสามารถดึงในเรื่องของการเงินของคุณกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเงินทุกอย่างนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากน้ำพักน้ำแรงของชาวราศีกรกฎนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจริงจังมากนะคะเหมือนคุณลุกขึ้นมาทำงานคุณต้องการเงินเก็บคุณต้องการทำงานอย่างบ้าคลั่งเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลาไปกับเหตุการณ์ร้ายๆมากจนเกินไปตอนนี้คุณไม่ขออะไรแล้วค่ะคุณขอโอกาสในเรื่องของการทำงานแล้วคุณจะเก็บเงินให้ดีที่สุดเลยคุณจะกอบโกยให้ดีที่สุดเลยเดือนนี้เป็นจุดของการเริ่มต้นที่จะเก็บออมเก็บเงินนะคะพอบางคนนะคะมีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินด้วยนะคะชำระหนี้สินคือมันพลุงพลังเยอะไปหมดเลยเนี่ยเหมือนตามไพ่นี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะพลุงพลังมากคุณดูสินะคะเป็นลักษณะของคนที่ไม่มีอิสรภาพเลยถูกควบคุมเยอะแยะไปหมดเลยถูกโยงใยไปหมดนะคะก็ในเรื่องอาจจะมีคนมาขอเงินคุณบ่อยมากนะคะมองคุณเป็นคนที่ให้ผลประโยชน์กับพวกเขาได้มาขอโดยที่ไม่มีความเกรงอกเกรงใจอะไรเลยนะคะคิดไม่ดีกับคุณด้วยซ้ำต่อหน้าคือดีแต่ลับหลังเป็นลักษณะเหมือนยักษ์มารเลยนะคะก็ในนี้นะคะโอกาสนาทีทองกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วในเรื่องของการเงินเดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะเริ่มจะมีเงินเก็บเหลือเก็บแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณง่ายราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของหลักของความมั่นคงนะคะฐานบุญคือความมั่นคงนะไม่มีอะไรให้กังวลค่ะเพราะมองว่าตัวคุณแบบดูจริงจังมากตื่นแต่เช้าลุกตื่นแต่เช้าขึ้นมาทำงานนะคะดูมีอุดมการณ์ในการทำงานนะคะไม่ไขว้เขวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในด้านของพลังงานดวงสุขภาพนะคะเป็นอย่างไรสุขภาพก็แข็งแรงค่ะสำหรับเดือนนี้จากแต่ก่อนที่คุณดูไม่ไหวแล้วนะคะเป็นความพังเป็นความเหนื่อยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาลุมเล้าคุณมากนะคะเหมือนคนดวงตกอะนะคะบางคนเป็นลักษณะของแพนิคโรควิตกกังวลนะคะไพ่สองดาบขึ้นมานะคะเกิดความวิตกกังวลเกิดปัญหาทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเลยแต่สิ่งที่ เกิดขึ้นณปัจจุบันเหมือนคุณได้รับการรักษาแล้วรักษาอย่างถูกวิธีการและเจอแพทย์คนเก่งมากเจอหมอคนเก่งที่วินิจฉัยออกมาอย่างตรงประเด็นแล้วก็จัดยาให้คุณนะคะทำให้คุณรักษาสุขภาพได้นะคะกลับมาเป็นคนใหม่ที่สดใสเหมือน refresh ร่างกายใหม่หมดเลยนะคะแม้กระทั่งสมองความคิดของคุณนะคะเหมือนถูกปรับขึ้นมาใหม่นะคะทำให้ตัวคุณตอนนี้มีสมาธิที่นิ่งมากในการทำงานนะคะไม่กระวนกระวายไม่เร่งรีบไม่อะไร มากเกินไปนะคะสำหรับตรงนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะเรามาดูในด้านของ ในความรักกันนะคะของชาวราศีกรกฎคนโสดเป็นอย่างไรพลังงานดวงความรัก ก็ต้องบอกว่าตัวคุณเคยคาดหวังกับความรักสูงมาก เป็นความรักของคนเก่าในอดีตที่มาด้วยความไม่ถูกต้องซึ่งตัวคุณหรือเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นกับความไม่ถูกต้องความไม่ชอบธรรมเป็นความลุ่มหลงกิเลสมัวเมานะคะมองไปในเรื่องของเซ็กในเรื่องของทางเพศเป็นหลักไม่ได้มองในด้านของว่าการจะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่ดีต่อกันนะคะเป็นความลุ่มหลงนะคะในสิ่งพวกนั้นนะคะแล้วความรักก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยมีการแยกย้ายเลิกขาดจากกันไปด้วยปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะแต่ชาวราศีกรกฎเหมือนคุณน่ะเคยพยายามที่จะดึงเขากลับมานะคะไพ่สองเหรียญคือจะดึงเขากลับมาสู่ชีวิตเดิมๆแบบเดิมๆแต่ไม่สามารถที่จะดึงได้ทำไม่สำเร็จนะคะคือตอนนี้เอามองว่าชาวราศีกรกฎเหมือนคุณ หลุดพ้นจากการนึกถึงแฟนเก่าคนรักเก่าคนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณแล้วคุณอยากจะก้มหน้าก้มตาทำงานเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตใหม่มีเกณฑ์นะคะถ้าคุณหลุดพ้นออกมาแล้วใจคุณอาจจะนิ่งมากไม่คาดหวังว่าคุณจะมีแฟนมีความรักอะไรแล้วแต่พลังงานของเด็กถือถ้วยขึ้นมาหมายถึงการที่จะได้เจอความสัมพันธ์มิตรภาพอะไรใหม่ๆนะคะแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจมากนักนะคะเพราะเป็นสี่เหรียญคือนิ่งมากคุณกลัวความผิดหวังกลัวการถูกหลอกกลัวคนที่ไม่จริงใจกลัวไปทุกอย่างที่กลัวว่ามันจะเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะแต่ไพ่เด็กถือถ้วยจะเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เข้าหาคุณนะคะเข้ามาด้วยความรู้สึกดีก็ได้นะคะณตอนนี้มองว่าตัวคุณอาจจะเมินเฉยต่อการมีคู่ครองต่อการมีความรักแต่อยากจะเอาใจทั้งหมดของคุณไปทุ่มเทในเรื่องของการงานนะคะเดือนนี้อาจจะมีคนอยากมาง้อคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้าหาคุณแต่อ้อมมองว่าในพลังงานตรงนี้เหมือนคุณเลือกที่จะเป็นคนโสดมากกว่าที่จะเป็นคนมีคู่เพราะคุณอยากทำงานคุณอยากเคลียร์ตัวเองคุณอยากทำชีวิตตัวเองให้ดีให้ดีมีความสุขมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็คือมากสุดได้แค่ของความเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะในส่วนของดวงสถานะที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรณตรงนี้นะคะ จุดที่เห็นขึ้นมานะคะก็ความรุงรังนะคะโดยที่มีคนเข้ามาวุ่นวายต่อความรักครั้งนี้มากจนเกินไปสำหรับการมาวุ่นวายคืออิจฉากลัวคนได้ดิบได้ดีนะคะการถูกกลั่นแกล้งการใส่ร้ายใส่ความเกิดการเข้าใจผิดที่เป็นชุดใหญ่มากมันเป็นความรักที่ ไม่มีความสุขเลย จากเนี่ยตัวคุณเหมือนคนที่ต่อสู้นะไพ่สองเหรียญคือพยายามนะคะพยายามไกล่เกลี่ยประนีประนอมควบคุมก็แล้วทำดีก็แล้วทำไมทุกอย่างมันยังอยู่เท่าเดิมเหมือนคนที่ถูกทำร้ายนะคะความรักครั้งนี้ถูกกีดกันจากคนในครอบครัวถูกกีดกันจากคนรอบตัวของคู่รักของคุณนะคะคนที่คุณคุยอยู่ก็หลงเชื่อเขาไปหมดเลย ตอนนี้ชาวราศีกรกฎเหมือนคนที่หมดใจหมดความรู้สึกหมดศรัทธาต่อความรักและไม่คิดอะไรทั้งนั้นเหมือนคุณไม่ได้คาดหวังนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอะไรที่เป็นพลังงานแห่งความสุขขึ้นมา Page of Cups นะคะเด็กถือถ้วยคนนี้คือการให้สัญญาณกับตัวเองว่าเราจะเริ่มต้นใหม่เราจะอยู่กับตัวเองเราจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในจุดที่อ้อเห็นขึ้นมานะคะพระราชาถือดาบแล้วก็ไพ่ The Hermit มันเป็นจุดที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะหันหลังให้กับความรักคุณไม่สนใจว่าเขาจะให้ความจริงเขาจะให้ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยกับคุณได้หรือเปล่าตอนนั้นอ่ะคุณเคยอยากได้มากๆแต่ตอนนี้คุณเฉยเมยกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณอยากเริ่มต้นใหม่นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากของคุณนะคะว่าคุณสามารถหันหลังให้กับความรักที่คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือคนที่หลอกใช้คุณหลอกใช้เพราะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ทุกอย่างเพียงพอแล้วนะคะส่วนในดวงความรักของคนมีคู่นะคะของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร มันเป็นช่วงเวลาที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันแรงมากนะคะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน นะคะปัญหาชีวิตเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วจะต้องช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเหมือน เคลียร์ปัญหาการเงินหนี้สินมาปัจจัยหลักๆคือในเรื่องของการเงินที่มันไม่พอใช้หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะเหมือนคู่รักอาจจะมีปัญหาชีวิตมีปัญหาในเรื่องของคดีความมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการทำธุรกิจแล้วล้มเหลวอะค่ะทำให้ชาวราศีกรกฎจะต้องเข้ามามีส่วนในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของการเงินร่วมกับเขาทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยมากนะคะความรักเหมือนจะไม่รอดต้องบอกว่าอันในอดีตที่ผ่านมาเหมือนจะไม่รอดแต่ตอนนี้คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะนิ่งมากขึ้นตัวคุณอาจจะแบ่งเงินเก็บไว้สำหรับตัวเองนะคะไม่ได้ให้เขาหมดเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ความสัมพันธ์อาจจะหมดรักหมดใจต่อกันนะคะแต่ยังคงต้องอยู่ภายใต้ของความเป็นทีมเดียวกันครอบครัวเดียวกันเพราะว่าเป็นไพ่เด็กถือถ้วย การมีบุตรบริวารขึ้นมาที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ การแคร์ความรู้สึกของลูก แต่ในแง่ของความรู้สึกของคุณกับคู่รัก หันหลังให้กันเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้มีใจพิศวาสอะไรต่อกันมากนะ เหมือนอยู่กันไปงั้นๆ อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กันเพราะผลประโยชน์ส่วนตัวบางอย่างที่ยังต้องทำร่วมกัน การมีหุ้นส่วน การมีชื่อร่วมอยู่ในตรงนั้น แล้วก็ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันมากที่สุดก็คือลูกนั่นเองนะคะ ในความรักครั้งนี้ คุณทั้งคู่ยังขาดกันไม่ได้ แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ถือโทษโกรธอะไรกันนะคะ อยากให้อโหสิกรรมต่อกันนะคะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะคะ รู้สึกดีกับตัวเอง ไม่คิดถึงเรื่องเขามากจนเกินไปนะคะ หลายท่านนะคะจะเป็นคู่ครองเป็นชาวต่างชาติเนาะที่มีความห่างไกลในเรื่องของระยะทางทำให้ความผูกพันต่อกันมามันลดน้อยลง ความคิดถึงก็คิดถึง แต่เวลาก็มันก็ไม่ตรงกัน จะสื่อสารจะพูดจะคุยอะไรก็ยากไปหมดเลยนะคะ บางอย่างนะคะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเคยเสียใจนะคะ มีการโกหกนะคะ มีการปิดบังความจริงอะไรบางอย่าง พอรู้เรื่องแล้วคุณอาจจะร้องไห้เสียใจออกมานะคะ แต่ตอนนี้หัวใจของคุณมันตายด้านแล้วค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎ คุณไม่มีความรู้สึกต่อความเจ็บปวดในเรื่องของความรักอะไรเลย แต่คุณต้องอดทนเข้มแข็งอยู่นะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัว หน้าตาทางสังคมหรือแม้กระทั่งลูกนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณมากที่สุดนะคะ นี่คือดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ประจำเดือน ตุลาคม 2567 นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามให้กำลังใจนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้ หรือว่า ลงไปคลิกลิงก์นะคะ เดี๋ยวอ้อจะแปะเอาไว้ใน top comment ไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์ของการทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ